พลังงานจิตวิญญาณของคุณเป็นแบบไหนในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกรูปภาพที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำตอบที่จะช่วยนำทางชีวิตของคุณกันค่ะ คนที่เลือกรูปภาพที่หนึ่ง ให้นิยามว่าทูตแห่งแสง ถ้าคุณเลือกรูปภาพนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นพลังงานของคุณเป็นเปลวไฟที่สวยงาม แต่ต้องการการป้องกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาสื่อสารก็จะเป็นในลักษณะของทูตสวรรค์ หรือเทพผู้พิทักษ์ สายพลังงาน สายความแข็งแกร่ง หรือเป็นสายของไฟ เป็นเทพที่เน้นในเรื่องของความกล้าหาญ พวกเขารู้ว่าจิตวิญญาณของคุณมีแสงที่เจิดจ้ามากๆ เป็นคนที่มีศักยภาพสูง และมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่แสงนี้กำลังถูกท้าทายจากสภาพแวดล้อม หรือสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ พวกเขาเลยต้องมาช่วยปกป้องคุณเป็นพิเศษ พลังงานจะมาแบบอบอุ่น หรือร้อนวูบวาบทั้งตัว หรือรู้สึกร้อนเผาที่กลางหน้าอก เหมือนมีพลังงานถูกส่งมาที่คุณ จ่อที่จักระหัวใจโดยตรง คุณอาจจะรู้สึกฮึกเหิม หรือรู้สึกตาสว่างขึ้นมาในทันที นั่นคือการที่คุณกำลังถูกหลอมรวมกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เตรียมตัวรับข้อมูลเชิงลึกหรือทางออกของปัญหาที่คุณคิดไม่ตกได้เลยค่ะ พลังงานนี้จะช่วยให้คุณแข็งแกร่งและเดินหน้าต่อไปโดยไม่ต้องกลัว เมื่อคุณได้รับพลังงานที่ส่งตรงถึงคุณด้วยความอบอุ่น ความกล้าหาญ มันไม่ใช่ความกลัว คุณสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และความกล้าหาญนี้เองจะช่วยผลักดันให้คุณเดินไปถูกทางและประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้